สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าจะเป็นต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ๊กกี้แดนจำปานะคะ วันนี้เรามีไก่ตัวหนึ่งมา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินเนาะคิดไม่ออก พอดีไปเจอหน่อไม้ส้มหรือหรือว่าหน่อไม้ดองนั่นเองนะ มันจะมีอยู่ในตู้เย็นนะคะทุกคน ปุ๊กกี้ก็เลยจะแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นจังใดก็ไปติดตามรับชมกันต่อไปเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจขอขอบพระคุณที่ว่าเขามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กกี้เนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ว่าตลอดมาเนาะ แต่ ก็ไปพบกับ แกงหน่อไม้ส้มเลยพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะสิแซ่บหรือว่าจั่งใด ไปเลย ก่อนอื่นก็เอาพริกใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องโขลกพริกให้มันละเอียดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าตำไปแล้วโขลกไปแล้วมันรู้สึกว่าเป็นเม็ดกระด้นกระเด็นกระดอนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ไปเอาเกลือมาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องไปเอาเกลือมาใส่เพราะว่า ถ้าเราใส่เกลือแล้วพริกจะบ่กระเด็นใส่เราเนาะสิบ่กระเด็นใส่ตาเราเนาะ หลังจากนั้นก็ ปุ๊กกี้ก็จะ เอาหัวสิงไคหรือว่าตะตะไคร้ที่เราตำที่เราซอยแล้วเอามาตำเนาะพ่อแม่พี่น้องตำใส่กับพริกไปเลยตำพร้อมกันโขลกพร้อมกันให้ ให้ละเอียดหรือว่าให้แหลกนั่นเองนะคะทุกคน ตำไปเรื่อยๆนะจ๊ะตำจนที่เราพอใจเด้อว่าจะเอาขนาดไหน จะเอาแบบ จะเอาละเอียดหรือไม่ละเอียดหรือจะเอาหยาบก็แล้วแต่เราเลยจ้า เราจะเอาแบบไหนก็เราก็เอาได้นะคะทุกคน เสร็จ เสร็จแล้วเราก็ เราก็เตรียมหม้อนะคะใส่ไฟติดไฟแล้วก็เราจะคั่วไก่ก่อนนะทุกคนเราสิคั่วไก่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คั่วไก่ให้สุกก่อนเนาะเราค่อยเอาพริกเอาอะไรลงเนาะสูตรนี้ของปุ๊กกี้เองเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดมาตั้งแต่ ยังน้อยน้อยไปทำให้พ่อให้แม่กินเนาะให้ลูกมาให้หลานมาจั่งซี้ ทำแบบนี้มาตลอดเนาะแบบสูตรแบบลาวลาวเนาะแต่จะเพิ่มเติมที่แบบว่าหั่นตะไคร้ตำใส่พริกเนาะแต่ว่าทางลาวเขาเจ้าสิบ่หั่นตะไคร้ตำใส่พริกเนาะเขาจะทำเป็นชิ้นชิ้นไปเลยเนาะตะไคร้ก็จะบ่ตำใส่พริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าหม้อเดือดมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อความหอม เพื่อความหอมนะจ๊ะทุกคนใบมะกรูดนะคะ ห้ามลืมนะคะต้องใส่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นถ้ามันไม่มี <laughs> ถ้ามันมีเราก็จำเป็นนะคะทุกแล้วเราก็เทน้ำกับพริกที่เราตำโขลกเอาไว้นะเอามาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เราก็จะเพิ่มน้ำนะ หรือว่าเติมน้ำนั่นเอง เราก็จะเติมน้ำเพิ่มน้ำตามใจเราชอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปุ๊กกี้จะทำเป็นหม้อบักใหญ่เลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไก่ตัวหนึ่งทำหมดเลยจ้า อืม โอ้ แล้วเราก็จะเอาน้ำใส่อีก เพราะว่ามันยังไม่ เท่าที่เราต้องการเลย จากนั้นเราก็ปิดฝาให้หม้อเดือดสักสิบห้านาทีเด้อ เปิดดูว่า โอ้ หม้อมันยังไม่เดือดเลยทุกคน ปิดไว้ดีกว่า อ่ะ รออีกสิบห้านาทีทุกคน เหลอหม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เราก็ตักขี้ฟองมันออกเนาะ ขี้ฟองที่ว่า ฟองไก่ ขี้ไก่ น้ำมันไก่จั่งซี้ เราก็ตักออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็โคเลโคเลหรือว่าคนคนนั่นเอง คนคนบ่แม่นคนย่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนเลคนเลเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็เอาปลาร้าใส่นะทุกคน เราจะใส่ปลาร้าไม่ต้องใส่เท่าที่เราต้องการนั่นแหละทุกคน แต่สำหรับปุ๊กกี้จะใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ แล้วก็จะใส่ แล้วก็คนคนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนเบิ่งก่อนว่าน้ำมันหลายโพดบ่เนาะ ถ้าน้ำมันน้อยก็ใส่เพิ่มน้ำอีกก็ได้ ถ้าน้ำมันหลายก็เราก็บ่ต้องใส่เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่รสดี โอ้ รสดีใส่หลายๆก็ได้ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องย้านมันเค็มเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเราต้องใส่หน่อไม้ส้มไปอีก แล้วก็ใส่ชูรส โอ้ย อันนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ของแซ่บตัวนี้ขาดบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จากนั้นก็โคเลโคเลคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โคเลโคเล คนคนคนเนาะ คนให้มันทั่วถึงให้ชูรส รสดีละลายแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ส้มเด้อ ใส่แล้วหน่อไม้ส้ม มาแล้ว โห เดี๋ยวเราตักฟองออกก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตักฟองออกก่อน ฟองมันขึ้นแล้ว ว่าสิใส่หน่อไม้ส้มบ่ทันใส่ดอก ตักฟองออกก่อนพ่อแม่พี่น้อง จ้า หลังจากที่เราตักฟองออกแล้วเนาะ เราก็จะเอาหน่อไม้ส้มลงไปเลยทีนี้นะ ปุ้ม ป๊อดโตพ่อแม่พี่น้อง พอดีหม้อหนึ่งเต็มๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายขนาด หลายขนาดเลย ก็จะโคเลโคเลเนาะ โคเลให้เพิ่นเข้าเข้ากันเนาะ ให้ไก่กับหน่อไม้เข้ากัน ให้ ให้เนื้อเข้ากัน ให้ความให้มันนัวว่าซี้ซะ ให้นัวให้ไก่กับหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มนัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนแล้วโคเลแล้ว เราก็จะ ปิดฝาให้หม้อเดือดเด้อจ้า สักสิบห้านาทีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลยหลังจากนั้นหม้อก็เดือดเนาะตามที่เราต้องการเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราก็จะคนคนให้ให้หน่อไม้ทั้งข้างเทิงหั้นสุกลงไปฮอดข้างล่างเนาะ ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนี่น้ำลายข้อยไหลข้อยเบิ่งนี่ เนาะ ผู้ใดเฮ็ดอยากเฮ็ดเฮ็ดทำตามเฮ็ดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บบ่คาวเนาะพ่อแม่ พี่น้องเนาะคาวอยู่คาวเดียวเบิดพ่อแม่พี่น้อง นี่ไข่โอ้ยนำแม่ไข่ พวงบักใหญ่ไข่แหม ป๊าดคักปานหยัง หม้อเดือดได้ที่แล้วเราก็ชิมเนาะ ก็จะกะว่าไก่หรือว่าทุกอย่างมันสุกแล้วเราก็ชิมได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม ปุกกี้ว่ามันจางหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อย เออ น้ำปลาจักหน่อยพอให้มันนัวเนาะให้นัวน้ำปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คุเลคุเล เออ คุเลแล้วเราก็ คุเลแล้วเราก็จะ ชิมอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนว่ามันพอดีบ่หรือว่ามันยังจางอยู่หรือว่ามันเค็ม อ่า สรุป สรุปคือแซ่บนะพี่น้องแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง เราจะปิดฝาหม้ออีกรอบเนาะเป็นรอบสุดท้ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าหลังจากสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีผ่านไปนะเราก็จะมาเปิดฝาหม้อนะมาคุเลดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน คราวนี้สุกแน่นอนพ่อแม่พี่น้องสุกคักสุกแน่ บ่สุกกะจันละมื้อนี้น่ะ อ่าชิมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ป๊าดพี่น้อง แซ่บนัวขนาดสูตรนี้โอ้ยบ่แพ้ไผสูตรปุกกี้บ่แพ้ไผเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะใส่หอมต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักลงไปเนาะเพื่อความหอมและก็ความอร่อยของพวกเรานะคะลืม ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้นะคะใบแมงลักกับต้นหอม อันนี้เป็นเครื่องดับคาวแล้วก็ทำให้เราหอมทำให้ อ่อมไก่หรือว่าแกงหน่อไม้หรือว่าอะไรก็ตาม มันน่ากินขึ้นนะคะทุกคน หอมหอมผักอันหอมอันผัก อันผักอีตู่ผักหอมต้นหอมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยหอมวอยๆเลยพ่อแม่พี่น้องสามบ้านแปดบ้านป๊าดโธ่ สีสันก็เป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บขนาด นี่เห็นบ่ เจ้าว่าสีสัน งามบ่นี่ นี่เห็นบ่ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องฝีมือปุ๊กกี้ เป็นตาแซ่บบ่ สุกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เสร็จแล้ว แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มแสนอร่อยนะคะทุกคน
ปุ๊กกี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ